โดน โดนว่ะ เอาโดน โดนครับนั่นน่ะ ไข่สวยครับ โอ้โหเอ้ย กราบสวัสดีครับนานาทุกทุกท่านที่เขามารับชมนะครับ มื้อนี้เฮากับพานานามาอ่างเก็บน้ำครับผมกับบ่ได้มาตั้งใจมายิงปลาหรอกครับผมพาอีแม่แล้วมาหาหอยครับพูน เราหาอยู่พุ่นเนาะครับแถวๆพุ่นละเฮาก็เลยถือโอกาสมายิงปลานิลไปทอดครับแต่กับบ่ฮู้ว่า สิมีบ่มีเนาะครับนี่สภาพไม้ครับผมแถวๆนี้เลย ก็ถือโอกาสหยิบกล้องพานานามา ชมบรรยากาศนํครับหมานบ่หมานเนี่ยก็ตามไปเบิ่งกันครับนานาหมานบ่หมานฝากให้กำลังใจน้ำเนาะครับผมไป ลมแห้งขนาดเลยครับนั่นน่ะ โอ้โห ลมยางแห้งครับผม แดดก็ร้อน หมายของเฮาก็เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะครับนั่นน่ะมีประมาณสี่หาอ่างครับ เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ ถือแล้วครับนั่นน่ะ โดน โดนจุดตายครับนั่นน่ะ ยิ่งไกลครับผม โดนจุดตายเลย ตัวแรกครับนานาตัวแรก ตัวแรกเข้ามาแล้วครับผม อืม สวยครับนานาใส่สวย นี่ครับผม ไม้ก็งามครับนี่บรรยากาศครับนี่ปลา มานมานครับนานา ใส่สี่นิ้วเลยครับ ถือว่าใส่งามอยู่นี่ นี่เลยครับนานาปลา ไม้อ่างเก็บน้ำครับ พูนอ่างหนึ่งนี่อ่างหนึ่งนี่อ่างหนึ่ง ยาวขึ้นไปเลยครับ มาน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 ตัวเลขมาแล้วครับประเดิมเลยตัวงามเลย เดี๋ยวไปตามกันต่อครับผม ตามกันต่อเลยครับนั่นน่ะ ติดตามกันเบิ้งเนาะครับว่าที่ใดจะโตมันนี่ ตามกันนี้ก่อนครับผม ขึ้นไลฟ์อยู่ครับนั่นน่ะแต่ว่า ค่อนข้างแนมยากเนาะครับมันเป็นลมครับผม ลมแห้งแล้วมันพัด น้ำเป็นคลื่นครับ แนมยากแห้ง หากนานาท่านใดเขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานพาเลาะน้ำนอกครับนานา มาลุ้นมาชมน้ำกันครับว่าอีสานพาเลาะที่ใดจักโตครับมื้อนี้ โอ้ลมแห้งขนาดครับนานา พอแล้วครับนะนะ หมูจะถือบ่ครับไกลแห้ง อืมบ่ถือครับไกล ไม้มันโล่งครับนานาต้องหาหมองแอบ ขึ้นไกลครับผม ก็บ่ถือว่าขึ้นครับเป็นเงาดำๆอยู่ใต้น้ำ มาเป็นคืนน้ำครับแต่บ่ค่อยเห็น ตัวบ่ใหญ่ครับผม ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับนานาแต่ว่ามาเลิกแห้ง หลายแห้งครับ เป็นฝูงเลยนานา ต้องโดนบ้างแล้ววะสักตัวโดน โดนครับ โดนตัวน้อยครับผม โดนแล้วครับ โดนตัวน้อยติดนึงครับนั่นน่ะ ทำนี่ครับเก็บก่อนเก็บก่อน โยนอาหารก่อน ถ่ายนิ่งตัวใหญ่ครับ ปลาขึ้นอีกฝากหนึ่งครับนั่นน่ะ ตุ๊บเต็มเต็มดอกนี่ น่าจะโดนครับเต็มเต็ม สิบเมตรบวกครับเขาจุดตาย พูนครับยิ่งขามไปฟังผุนเลย โดนแล้ว ตัวบะใหญ่ครับนั่นน่ะ ดีกว่ามาซื่อๆครับผม มายิงปลาไปทอด ดอกกับขยันของครับ อืม มองเดิมนี่ละมานสุดแล้วครับ นี่ครับนั่นน่ะ บ่ได้ใหญ่หรอกครับตัว ถือว่าโอเคอยู่ เอาของจังใดละบาดนี่ ครับนั่นน่ะ นี่เลย ใส่บ่ใหญ่ครับปลานิ่นใส่กำลังทอดครับนั่นน่ะ นี่ครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อครับนั่นน่ะว่าที่ใดจักโตแล้วก็เดี๋ยวไปหาแม่กันเลยสงสัยเราไปงมหอยอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับเดี๋ยวค่อยนำลงไป เห็นเงาดำๆครับนั่นน่ะไกลแห้ง เอาโดน โดนครับนั่นน่ะ โคตรไกล ตัวสวยครับ ตัวสวยครับ โอ้โหโดนมองไหนโอ้ยถึกตาครับนั่นน่ะ แบบนี้บ่รอด ใส่สวยครับ โอ้โหเอ้ย มาเลยเว้ย นี่ครับนาน่า ใส่นี่เลยครับ นี่ครับผม ใส่เกือบห้านิ้วครับน้าๆประมาณสองขีดได้ตัวนี้ ยิ่งไกลแห้งครับเกือบบ่ถึก นี่ครับเดี๋ยวมันย้อนแสงใส่นี่เลยนะน่ะ มันมันมัน เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อครับนะน่ะ เดี๋ยว สุ่มหมุงนี้แล้วจะไปหาแม่เนาะครับพูดแม่แล้วงมหอยอยู่ฟังพุ่น ไปครับนั่นน่ะตามกันต่อผม หมายอ่างเก็บน้ำครับ ครับนั่นน่ะนี่ก็ค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลาร่วมอยู่รถแล้วก็กลับบ้านเลยก็ครับ อีแม่เพิ่นถ่ายพุ่นเพิ่นเอิ่นหลายรอบแล้วครับผม นี่ครับผมนั่นน่ะปลาร่วมของเฮา ได้ปลานิ่นใหญ่ ใส่นี่ตัวหนึงครับแล้วก็ปลานิ่นใส่สวยอีกสาม สี่ สี่ตัวแล้วก็ปลานิ่นหน่อยตัวหนึงครับนั่นน่ะ ถือว่าโอเคครับมื้อนี้สำหรับปลาทอดครับผม ได้ปลาไปทอดเฮือนแล้วครับนั่นน่ะ ขอบคุณที่รับชมเนาะครับมื้อนี้ ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปน้ำเนาะครับว่าอีสานพาเลาะสี พานานาไปเลาะทางไหนครับผม ส่วน อี พี นี้ก็ ขอขอบคุณนานาทุกๆท่านเนาะครับ ที่เขามารับชมน้ำกันจนจบครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก ไปเบิ่งคลิปเก่าๆคลิปมื้อวานเนาะครับที่เอาไปยิงหน้ากรุงห่างมา กะหมานใช้ได้ครับได้ประคอใหญ่นำกับฝากนานาไปกดเบิ่งกดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดทุกอย่างไว้นำเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ